สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการเหลาดินสอนะครับ ดินสอที่เราใช้ ในการสาธิตในการเหลาวันนี้นะครับ ก็จะเป็นดินสอเขาเรียกว่า BE นะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ก็เป็นอุปกรณ์พื้นฐานนะครับ ก็คือคัตเตอร์ธรรมดานะครับ ทีนี้ก็อยากให้ได้สังเกตกันว่าคือดินสอเนี่ยมันก็จะมีสันมีมุมนะครับ เพื่อให้ตัว ดินสอเนี่ยเวลาเราวางนะครับ มันก็จะไม่กลิ้งดินสอที่เราใช้ก็เป็นยี่ห้อ Staedtler นะครับ เริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ เราก็จะใช้ตัวคัตเตอร์เนี่ยครับเหลาไปบริเวณสันของตัวดินสอก่อนนะครับ โดยเรากะอยู่ที่ประมาณช่วงประมาณ 1 นิ้วนะครับ 1 นิ้วโดยประมาณนะครับ ลองดู โอเค ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ผมใช้วิธีการจับประคองตัวเนื้อดินสอ ตัวด้ามดินสอในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวนิ้วโป้งนะครับ ตัวนิ้วโป้งเป็นตัวประคองนะครับ ด้ามของตัวคัตเตอร์เนี่ย แล้วก็ดึงตัวดินสอเข้าหานะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวคัตเตอร์เนี่ยมันแฉลบนะครับ เราก็จะใช้วิธีการถากแบบลักษณะเบาๆนะครับ เราก็จะเริ่มต้นจากตัวเหลี่ยมมุมตรงนี้ก่อนนะครับ ผมจะใช้วิธีการพลิก พลิก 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 แล้วก็ เหลาไปด้วยนะครับ พลิกแล้วเหลาไปด้วย แล้วก็เก็บรายละเอียดนิดหน่อย นะครับ เก็บรายละเอียดนิดหน่อย วิธีการถากนะครับ เราจะใช้ความลาดเอียงนะครับของใบคัตเตอร์ถากออกแบบนี้นะครับ พอเราได้ตัวขนาดของเนื้อดินสอที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็เริ่มต้นในการเก็บรายละเอียดนะครับ เก็บรายละเอียดค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเน้นไปที่ตรงปลายดินสอนะครับ แต่อย่ากดน้ำหนักมันแรงนะครับ เพราะว่าตัวเนื้อดินสอ EE ค่อนข้างมีความเปราะบางแล้วมีเนื้อนิ่มมากนะครับ บางคนที่ยังไม่คุ้นเนี่ยอาจจะเริ่มต้นเนี่ยกดน้ำหนักหนักมากนะครับ เนื้อดินสอก็หักได้ เราก็จะใช้วิธีการประคองเหมือนเดิมนะครับ ประคองเหมือนเดิม แล้วก็ผลักปลายดินสอออกไป โอเคนะครับ เราก็จะได้ดินสอ EE ที่เหลาไว้ใช้งานนะครับ